มาลุยกัน Toshiba L เจ็ดสี่ห้า ครับเปิดเครื่องแล้วไฟกระพริบสองดวง ตรงนี้ ผมดูก่อนว่าไฟมันกระพริบเหตุผลเพราะอะไรถึงไฟกระพริบ เดี๋ยวผมขอเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปก่อน เอาสีมันแฟดแล้วนี่ แฟดแล้ว อืม นี่ไง ใช่ไหมตอนแรกมันจะกระพริบ
นะ
นะ
มันไม่แฟตตอนไหนเลยมันเพิ่งเพิ่งกระพริบเมื่อกี้ผมถอดแบตมันก็ใช้ได้ แล้วมันกระพริบแล้วมันไม่ขึ้นภาพเลย
โอเคไม่เป็นไร
มันยังเป็นเวอร์ชันเดิมอยู่เลย
โอเค
เวอร์ชันที่
โอเคไม่ไม่ต้องซีเรียส take สาม เริ่มกันใหม่ ครับผมก็เป็น แอล เจ็ดสี่ห้า ครับที่เห็นอยู่ก็จะเป็นการอัปเกรด BIOS นะครับก็เอามาฝากกันเฉยๆมาเราจะเช็คเรื่อง BIOS ก่อนว่า BIOS จะอัปเกรด แบบไหน นะครับ นะครับเป็นไฟแดงสองตัว นะครับเป็นไฟแดงกระพริบสองอันโอเคเรามาอัปเกรด BIOS กันดีกว่า ก็ สังเกตว่าตัวแอมมิเตอร์จะไม่กิน เลย นะครับแอมมิเตอร์เห็นไหมจะจะไม่กิน นะครับจะจะไม่กินกระแสเลยแต่ดู ตัวปลั๊ก ผมให้ดูนิดนึงกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่ามันถ่ายซ้อนถ่าย นิดนึง เห็นไหมตัวปลั๊กจะขึ้น นะครับแต่แอมมิเตอร์ไม่กิน เราจะมาดูว่าเคสแบบนี้ ทำการแฟลชเราจะมาไหม โอเคนั้นลุยกันนะครับก็ โหลด มาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมก็จะทำการ จัดเลยนะฮะ BIOS run เห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึง พอดีผมต้องใช้กล้องแบบนี้แล้วก็ซูมมันไม่ออกจอ ไม่ออกจอนอก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะโอเค นะครับเห็นไหมพอลงปุ๊บก็จะขึ้นโลโก้แบบนี้ผมก็ทำการ คลิกเลยนะครับแล้วก็ทำการ อ้าวอันนี้มัน install อ๋อถูกต้องแล้วเราก็ต้องคลิกตรง install from Windows แล้ว install from บน Windows เลย หามุมก่อน แล้วก็โอเค โอเคเขาก็จะเตือน warning หลายๆอย่างนะครับการอัปเดตอะไรประมาณนี้นะครับ ห้ามปิด system ก่อนนะครับห้ามปิด อะไรหลายๆอย่างก็ ห้ามเปิดกดเปิด power อะไรประมาณนี้เป็น detail เดี๋ยวท่านผู้ชมที่ ที่ทำมันก็จะขึ้นบอกตามหน้าจออยู่แล้ว ผมขอ ปิดไฟด้วยปิดไฟจะรอดไหม ก็ไม่รอด โอเค มันก็ตามนี้นะ ตอบโอเคไป ตอบโอเคเลย เดี๋ยวรอตัวเครื่องเอง restart เพราะมันต่อจอนอกไม่ได้ผมก็เลยทำเอาเข้าไปในการ์ด capture ไม่ได้เลยต้องใช้กล้องส่องกันแบบนี้ มาดิว่าจะมาไหม อันนี้แอมมิเตอร์เขาไม่กินกระแสเลยนะ โอเคเห็นไหม BIOS กำลังแฟดนะครับ ซูมดูดิ ไม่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  BIOS กำลังแฟดอยู่ Erase and waiting waiting นะครับกำลังแฟด รอดไม่รอดรอดไม่รอดกำลังแฟดนะก็จะบอกเวอร์ชัน เวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่ ก็ตามนี้เลยครับ มีอัปเดต อี ซี ด้วย จะดับไหมเนี่ย อัปเดต อี ซี เอาแล้วเครื่องดับ restart มาลุ้นกันครับว่ามันจะขึ้นมาให้เราไหม อ้าวเห็นไหมครับกลับมากินกระแสเห็นไหม เออ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้สูตรนี้ใช้ได้อยู่ นี่มันต้องกินกระแสแบบนี้ ถามว่ากินกระแสกระแสเยอะเพราะว่ามันมีแบตเตอรี่อยู่ด้วยนะมันกำลังชาร์จและกำลัง run อยู่ด้วยก็ ก็โอเคแล้วนะครับ ก็ถือว่า ถือว่าโอเคแล้ว นะครับ ไม่เป็นไรตัว display ตรงนี้ก็จะไม่แจ้งเตือนแล้ว โอเค ผ่าน สำหรับ Toshiba L เจ็ด สี่ห้า สีขาวขาว สีสวยจังเลยอ่ะ โอเค ไป ครับเจอกันจ็อบหน้า